16 เมษายน 2566 นะครับ กับสวนไม้ป่าเศรษฐกิจและก็สวนผลไม้นะครับ เป็นการผสมผสานระหว่างไม้ป่าเศรษฐกิจที่ผมจะปลูก แล้วก็ผลไม้นะครับ บนพื้นที่ทั้งหมด 3 ไร่นะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านกุดกว้าง ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมก็จะแบ่งพื้นที่ออกทั้งหมดนะครับ เป็นบ่อขนาดสัก 2 งานนะครับ ลึกก็น่าจะ 5-6 เมตรได้นะครับ ก็ปล่อยปลาบึกลงไปนะครับ ปลาบึก 15 ตัว แล้วก็ที่เหลือก็เป็นปลาตะเพียนปลานิลนะครับ จะเห็นว่าปลาที่กำลังเล่นน้ำอยู่เป็นปลาบึกนะครับ 2 วันก่อนนะครับ ลงตะข่ายดักปลาบึก ได้มา 2 ตัวนะครับ ตัวละ 5 โลครึ่ง ปล่อยแล้ว 2 ปีนะครับ ก็อาหารเป็นอาหารธรรมชาตินะครับ น้ำตรงนี้ก็จะไม่ขาดนะครับ น้ำเต็มตลอดเวลา เป็นน้ำคลองชลประทานนะครับ จากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ สูบส่งด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ผมก็จะขุดเป็นคลองนะครับ เป็นคลองแล้วก็ยกล่อง มีอยู่ทั้งหมดนะครับ อยู่ 4 คลอง แล้วก็อีก 1 คลองเป็นคลองแม่นะครับ ความกว้างก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2 เมตรครึ่งถึง 3 เมตรนะครับ ส่วนบริเวณลานตรงนี้นะครับ ที่ยกล่องขึ้นมาก็กว้างอยู่ประมาณสัก 8 ถึง 9 เมตรนะครับ ผมก็จะปลูกเป็นผลไม้นะครับ อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีปลูกเป็นพยุงหวงไฮลี่นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายขวานะครับ ก็แผนเอาไว้อยู่ที่100 ต้นนะครับ ส่วนผลไม้นะครับ ก็ที่จะปลูกก็น่าจะเป็นพวกมะยงชิด แล้วก็จะลองลงทุเรียนสัก 2 ต้นนะครับ แล้วก็มีเตรียมไว้นะครับ เป็นขีเปอยู่ 7 ต้นนะครับ แล้วก็มะลิที่ลงไปวันนี้อยู่ที่ 13 ต้นนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะคันบ่อนะครับ บ่อตรงนี้ขุดมานานแล้วนะครับ ยายขุดทิ้งไว้ แล้วก็จะมีพวกไผ่พวกต้นมะกอกนะครับ ขนุนนะครับ ยายปลูกไว้หลายปีแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำของผมนะครับ ผมก็จะ มีท่อต่อจากคลองแม่นะครับ แล้วก็ปล่อยลงมาคลองลูก4คลอง ผมก็จะปล่อยที่ด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็จะให้ไหลผ่านท่อ PVC นะครับ ตั้งใจจะทำให้เป็นระบบน้ำวนนะครับ คลองตรงนี้ผมยังไม่ได้ปล่อยปลานะครับ แต่ว่าผมมีปล่อยบัวแดงลงไปแล้วนะครับ มีเง่าอยู่ประมาณสัก ร่องละ 6-7 กอนะครับ ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ บัวแดง นะครับ ร่องตรงนี้นะครับที่ยกขึ้นมาตรงกลางนี่ผมจะปลูกเป็นคีเปนะครับ ตรงนี้ ฝั่งขวามือนะครับ ผมปลูกมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะครับ ระยะห่างก็ 6 เมตรนะครับ แล้วก็ ถัดจากมะพร้าวนี่ผมก็แผนจะปลูกเป็นพยุงหวงเฮลี่นะครับ ขึ้นมาด้านบนอีกนะครับ ก็ระยะห่างก็ประมาณ 3-4 เมตร ตรงกลางก็จะเป็นคีเปนะครับ ส่วน ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหมากพันธุ์สูงนะครับ ผมปลูกไว้ระยะห่างประมาณ 3 เมตรนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ ยายหยอด ถั่วพุ่มแล้วก็ ฟักทองไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูร่องตรงนี้ที่ผมปลูกนะครับ อันนี้เป็นต้นมะลินะครับ ปลูกไว้ตรงนี้ 7 ต้นนะครับ ปลูก 2 วันแล้วนะครับ เมื่อวานนี้โดนแดดเผานะครับ ใบไหม้เลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ใบไหม้เลย ผมก็เลยต้องหา ก้านมะพร้าวนะครับ มาคลุมไว้นะครับ เพื่อให้พรางแสงสักนิดนึง อันนี้เป็นลักษณะของต้นมะลินะครับ อันนี้น่าจะสวยสุดแล้วล่ะนะครับ ต้นมะลินี่ เป็นไม้ป่านะครับ ผลสามารถกินได้นะครับ ส่วนเนื้อไม้นี่เขาใช้ทำพวกเป็นลูกระนาด เป็นกรอง เป็นด้ามปืนนะครับ เนื้อไม้ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับ จะเป็นสีดำๆนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ผมก็จะปลูกมะพร้าวไว้นะครับ แล้วก็มีกล้วย เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ส่วนตรงในร่องน้ำนะครับ ผมก็จะโยนเง่าบัวแดงนะครับ เห็นไหมครับ โยนได้ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นบัวแดงนะครับ สายสามารถกินได้ ร่องนี้มีอยู่ทั้งหมด 4 กอนะครับ ถ้าบัวแดงติดแล้วก็ขยาย ผมถึงจะเอา พวก ปลามาปล่อยนะครับ ที่คิดเล่นๆไว้ก็ตั้งใจจะเอา กุ้งฝอย แล้วก็ปลาซิวนะครับ มาปล่อย คงไม่ปล่อยปลาใหญ่นะครับ อันนี้เป็น หมากสูงนะครับ เมื่อวานได้จากพี่สาวแฟนมา4ต้นนะครับ ก็เลยปลูกริมคลองซะเลย น้ำค่อนข้างจะชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมสูบ ปล่อยให้มันล้นถึงตะพักนะครับ แต่ตอนนี้ก็น้ำลดพอสมควรนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าการอุ้มน้ำนะครับ ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบัวแดงเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเห็นว่าใบเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะเมื่อวานนี้ ใบเขาอยู่ครึ่งคลองนะครับ ผมสูบน้ำเต็มนะครับ ก็เลย เพิ่งยืดขึ้นมา อย่างตัวนี้กรอนี้ก็ยืดขึ้นมาแล้วนะครับ ถือว่ายืดเร็วนะครับเนี่ย อันนี้ต้นมะริดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูต้นที่เขาโดน แดดเผานะครับ ต้องใช้คำว่าไหม้เลยนะครับ เฉาเลย ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ต้นนี้ก็ เนี่ย ก็จะเป็นใบไม่ไหม้เลย ไม่รู้เขาจะติดไหม ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็พอได้อยู่นะครับ เป็นลักษณะที่เขาโดนแดดเผานะครับ ต้องดูกันว่าเขาจะรอดไหม นะครับ หยุดสงกรานต์4วันนะครับ ผมมาทำที่นี่2วันนะครับ ก็ไม่ได้เที่ยวไหนเลย ตั้งใจจะทำสวนตรงนี้นะครับ ปลูกแล้วก็รดน้ำนะครับ เพราะว่าน่าจะอีกประมาณ2อาทิตย์นั่นแหละ ผมถึงจะได้มาอีกทีหนึ่ง ก็ต้องลุ้นว่าจะมีฝนตกมาไหมนะครับ ถ้าไม่ตกก็อาการน่าเป็นห่วงอยู่ นะครับ แต่ดินก็ค่อนข้างจะชุ่มชื้นอยู่นะครับ สิ่งที่กลัวสุดก็คือกลัวแดดนะครับเพราะจะเผา ใบไม้นะครับ ต้นกล้วยเนี่ยผมปลูกได้ประมาณ3อาทิตย์แล้ว นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ อันนี้เป็นต้นมะริด ที่โดนแดดเผานะครับ คิดว่าน่าจะรอดยากนะครับ ลักษณะการปลูก ข้างร่องของผมนะครับ ผมจะปลูก ถ้ามองไปตรงนี้ข้างขวาผมก็จะเป็น หมากพันธุ์สูงนะครับ ฝั่งนี้เป็นหมากพันธุ์สูงระยะห่าง3เมตร แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นมะพร้าวระยะห่าง6เมตรนะครับ ผมจะปลูกสลับกันนะครับ ข้ามคลองไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมะพร้าว หลุมที่ขุดไปตรงนี้นะครับ พี่เขยก็จะมาลงมะละกอนะครับ สำหรับร่องที่ยกขึ้นผมก็จะปลูกประมาณนี้นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นมะพร้าว สูงขึ้นมาก็จะเป็นต้นพยุงห่วงไฮลี่นะครับ ตรงกลางผมก็จะปลูกไม้ผลนะครับ อย่างตอนนี้สองร่องผมก็จะปลูกมะลิ แล้วก็มาฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นพยุงห่วงไฮลี่นะครับ แล้วก็ หมากพันธุ์สูงนะครับ ส่วนตรงกลางระหว่างต้นมะลิกับ ระหว่างต้นมะลิ2ต้นนะครับ พี่เขยก็จะปลูกมะละกอนะครับ ก็ ปลูกคละๆกันไปนะครับ เพราะว่าอายุของมะละกอไม่นานนะครับ ขึ้นมาด้านบนสุดนะครับ ของสวนผม หญ้าเขียวมากนะครับ หญ้าข้างบ่อ นะครับ เขียวมาก ก็ถือว่าจะช่วยยึดหน้าดินบ้างนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ลงให้3อาทิตย์สภาพโอเคเลยนะครับ ถือว่าสวยนะครับนี่ เห็นต้นกล้วย เห็นต้นมะพร้าว แล้วก็ใจชื้นใจชื้นขึ้นมาเลยนะครับ ก็น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ดินอุดมสมบูรณ์นะครับ บางต้นก็มี หน่อขึ้นมาแล้วก็มี นะครับ ส่วนร่องตรงนี้นี่ตรงกลาง ผมจะปลูกต้นสละนะครับ ได้ต้นพันธุ์จากพี่สาวที่บริษัทนะครับ ที่ทำงานด้วยกัน ประมาณสัก20กว่าต้นนะครับ ผมก็จะปลูกสละตรงกลาง นะครับ อันนี้เป็น ลักษณะถนนทางเข้านะครับ ตัวนี้เป็นคลองแม่นะครับ กว้างก็ประมาณสัก3เมตรได้นะครับ ผมก็จะปลูกหมากพันธุ์สูงไว้ซ้ายขวาตรงตะพักเลยนะครับ ระยะห่างก็3เมตรนะครับ แล้วก็ แผนว่าสูงขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ ก็จะปลูกเป็นพยุงห่วงไฮลี่นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับ แต่เบื้องต้นผมก็เอากล้วยมาลงไว้ก่อนนะครับ จะให้เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ส่วนตรงริมคันแดนตรงนี้นะครับ ผมเอา ต้นผงชูรสนะครับ มาเสียบไว้ระยะห่างก็ประมาณสักเมตรครึ่งเมตรหนึ่ง นะครับ ก็เป็น แนวกันลมกันอะไรสักอย่างก็ยังดีนะครับ ส่วนคลองแม่นะครับ คลองแม่ก็จะมีท่อ PVC สำหรับปรับระดับน้ำนะครับ ผมมีอยู่ทั้งหมด4ท่อนะครับ ถ้าต้องการที่จะลดน้ำ ลดระดับน้ำที่คลองแม่ก็จะกดตรงนี้ลง นะครับ เพื่อปล่อยให้น้ำไหลเข้า นะครับ ถ้าต้องการ น้ำให้สูงขึ้นนะครับ ก็จะยกท่อสูงขึ้นนะครับ ถ้าปล่อยน้ำแล้วเขาก็จะไหลมาตรงนี้ นะครับ ผมก็จะมีท่อ PVC นะครับ ที่จะ โผล่ปล่อยน้ำตรงนี้นะครับ ตอนนี้ประมาณ8โมงนะครับ อากาศยังไม่ร้อนนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ ผมขุดไว้ทั้งหมด7หลุมนะครับ ยายบอกว่าอยากปลูก กล้วยหอมทองนะครับ ผมก็ขุดไว้ระยะห่างก็ประมาณสัก6เมตรได้นะครับ ส่วนตรงกลางผมก็จะหาไม้ผลมาปลูกนะครับ อาจจะเป็นทุเรียนมะยงชิดนะครับ มะม่วง อย่างละ 2-3 ต้นนะครับ วันนี้ภาวนาให้ฝนตกนะครับ ผมปรับที่ตรงนี้ได้ประมาณสัก น่าจะประมาณเดือนครึ่งนะครับ แล้วผมก็เริ่มลงพวกต้นกล้วยนะครับ ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ส่วน บัวแดงตรงนี้นะครับ ผมก็โยนเง่าลงนะครับ เห็นว่ามีใบโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ บัวแดงถือว่ายืดเร็วมากนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะสูบน้ำนี่ ประมาณครึ่งคลองนะครับ มีน้ำอยู่ครึ่งคลอง ผมสูบน้ำเต็มคลองเมื่อวานนี้ ตื่นเช้ามาเขาก็ยืดเลยนะครับ ถือว่าเร็วมากบัวแดง ถ้าต้นไม้ติดก็คงสวยนะครับ ส่วนกลองดินตรงนี้นะครับ ก็เป็นขี้อ้อยเผานะครับ ก็ซื้อมาไว้สำหรับที่จะ ลองก้นหลุมนะครับ อันนี้บริเวณทางเข้าสวนผม นะครับ ก็จะมีต้นไม้สูงๆ ต้นนี้เป็นต้นประดู่นะครับ เมื่อวานผมก็ตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็สูบมาคลองตรงนี้ นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนะครับ อันนี้เป็นคลองน้ำผมนะครับ มีบัวแดง ระยะห่างก็ประมาณสัก6เมตรได้นะครับ อย่างกล้วยต้นนี้นะครับ ก็มี หน่อโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ เมื่อคืนนี้นะครับผมมีดักกุ้งฝอยไว้ที่ บ่อด้านบนนะครับของตาของยายนะครับ ก็ได้มาประมาณสัก 30 ตัวได้อยู่นะครับผมก็มาปล่อยลงตรงคลองแม่นะครับ ผมตั้งใจที่จะเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาซิว นะครับ ตรงนี้ผมก็เอาผักตบชวานะครับมาปล่อยไว้ นะครับ จากที่ดูรายละเอียดกุ้งก็น่าจะขยายพันธุ์ไม่น่าจะเกิน2หรือ3เดือนนะครับ ได้มา30กว่าตัวนี่ก็ตัวโตพอสมควรนะครับ มีทั้งไข่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ปล่อยปลาเลยนะครับ ผมก็จะเลี้ยงกุ้งฝอยกับปลาซิวนะครับตอนนี้เป็นท่อน้ำที่จาก ชลประทานนะครับส่งด้วยระบบไฟฟ้านะครับปกติผมก็จะรับน้ำแล้วก็ปล่อยเข้าตรงนี้ นะครับ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับเจอมือดี มาขโมยวาล์วส่งน้ำตรงนี้นะครับ ผมก็เลย ไม่ได้ปล่อยเข้านะครับก็เลยต้องสูบจากบ่อใหญ่ นะครับ เจอขโมยไปนะครับ ตรงนี้เป็นคันแดนระหว่าง สวนของผมแล้วก็พี่สาวแฟนนะครับ ก็ระยะตรงนี้ก็ จะเหลือเป็นของผมอีกประมาณสัก3 เมตรได้อยู่นะครับ 2-3 เมตร ผมก็ตั้งใจว่าด้านข้างนี้ผมจะยกล่อง นะครับ ปลูกเป็นอ้อยสุพรรณ50นะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำ ส่วนตรงนี้นะครับ พี่สาวแฟนก็เขาก็ มีอ้อยนะครับ มีเขามา เช่าทำอ้อยแล้วก็ยกเลิกสัญญากันไปแล้วนะครับส่วนผมก็น่าจะขุด ยกร่องด้านข้างนะครับเป็นทำเป็นอ้อยสุพรรณ50ไว้ นะครับ ส่วนร่องตรงนี้นะครับซ้ายขวาผมก็จะปลูกพยุงห่วงไฮลี่นะครับส่วนตรงกลางก็ พี่เคยอาจจะมาปลูกต้นมะละกอนะครับ การทำสวนของผมก็ใช้เวลา วันหยุดนะครับทำ หยุด อย่างหยุดนักขัตฤกษ์นะครับสงกรานต์หรือว่าหยุดวันเสาร์อย่างนี้หยุดวันอาทิตย์นะครับโทษที ผมก็ที่ทำงานผมก็จะหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับผมก็จะมาทำวันอาทิตย์ถ้ามาน้ำพองผมก็จะเดินทางคืนวันเสาร์นะครับ แล้วก็เริ่มทำสวนก็น่าจะประมาณตี 5นะครับ ถึง 2-3 โมงผมก็พอแล้วนะครับเพราะมันแดดร้อนนะครับจะทำได้อีกทีก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะสวนป่าเศรษฐกิจนะครับ สวนป่าเศรษฐกิจแล้วก็ สวนไม้ผลนะครับ ผมก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ประจำวันที่ 16 เมษายน 2566 นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตอีกทีนึง ก็อาจจะเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ และสวัสดีครับ